ใครที่เปิด TikTok Shop แล้วไม่มีตะกร้าขึ้นมานะคะ คุณจะต้องเชื่อมโยงบัญชีร้านกับบัญชี TikTok ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เข้ามาหน้า Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์ TikTok Seller Thailand หรือ seller-th.tiktok.com นะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้ดูนะคะตรงที่เป็นรูปคนนะคะ ตรงนี้เขาจะมีโปรไฟล์ผู้ขายนะคะ การจัดการนะคะ ให้ดูข้างล่างนะคะ บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงให้แตะลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีให้เรากดเชื่อมโยงบัญชีนะคะ ตรงด้านนี้เลย ของคุณแหม่มเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมโยงนะคะ ก็ไปเชื่อมโยงก่อนนะคะ เชื่อมโยงแล้วจะมีตะกร้าเล็ก ๆ แบบนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณแหม่มจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเชื่อมโยงแล้วจะเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ ดูการเชื่อมโยงนะคะเห็นไหมคะ เราเชื่อมโยงของครูแหม่มชื่อร้านนะคะมารีวันช็อปเชื่อมโยงกับครูแหม่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เชื่อมโยงไปเชื่อมโยงก่อนนะคะ และถ้าหากว่าใครติดปัญหาอะไรก็มาคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบครูแหม่มสอนสายความรู้เป็นครูออนไลน์ให้มีรายได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ